สวัสดีครับเอาวันนี้เอา ตะกรุดนะโอ้ ตะกรุดในตำนานเลยดีกว่านะครับนี่ นะฮะของหลวงพ่อเต๋นะนี่ถักด้วยลาย จระเข้ฟันขบสวยนะดอกนี้สวยเลยเนี่ย นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นานๆทำคลิปทีนะครับนี่ อ่า นี่เขาได้เปิดเปิดเปิดผ่าออกมานะ ก็จะเห็นนะด้านในเลยนะ เอาทำไมวันนี้ ไม่จับ นี่เห็นไหมข้างในเป็นกระดาษเลยนะกระดาษถุงปูนนะเนี่ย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  เนี่ยในตำนานเลยนะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็เปิดออก ถักเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละอันนี้ก็จะเปิดดู นะครับ ให้มันรู้ดำรู้แดงเลยว่ามัน ข้างในเป็นอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องให้ดู เห็นไหมฮะนี่ก็จะเป็น ตะกรุดของหลวงพ่อเต๋นะนะครับอ่า หนึ่งเดียวเลยนะที่ใช้ วัสดุ เรียบๆง่ายๆที่หาง่ายๆนะฮะเอามาทำเป็น วัตถุมงคลของท่านนะนี่นะครับ อันนี้ก็จะ ตรง ถักเชือกแล้วก็ จุ่มด้วย ยางไม้นะครับนี่นะฮะ สวยนะนี่เห็นป่ะเป็นลายจระเข้ฟันขบ นะเพราะว่า ตะกรุดหลวงพ่อเต๋เนี่ยพวกนี้มันไม่ได้ส่องอะไรข้างในเงี้ยแต่มีผมเห็นมีบางคนเขาส่องเขา เปิดผ่าแล้วก็เอาออกมากางเลยนะกระดาษเออแต่อย่างเงี้ยผมไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะนี่ก็เห็นชัดเจนนะนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยขอบกระดาษ กระดาษปูนอะถุงปูนอะอ่า สมัยก่อนนะครับนี่นะฮะกระดาษถุงปูนนะครับเนี่ยดูความเก่าของกระดาษเอาแล้วกันนะครับนี่นะฮะ นี่ตรงนี้ก็เปิดผ่ามาให้รู้ดำรู้แดงเลยเห็นโอ้เท่านี้ก็แบบชื่นมื่นเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็อีกทีนี้เขาก็เปิดผ่าแง้มดูนะครับ นี่คนนะอ่ะเห็นไหม นี่ฮะธรรมชาติเลยนะพวกนี้มันเกิดจากธรรมชาติเองเลยเนี่ยดูความเก่ากระดาษนี่ ป่นผุเลยนะเป็นสีนี้เลยถุงปูนนะถุงปูนมันก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะอันนี้ก็จะเริ่มเริ่มค้ำขึ้นค้ำขึ้นนะนี่ นะครับ นี่เห็นรอยจานก็จะเห็นตามขอบอ่ะก็จะมีจานด้วยหมึกมั้งนะเป็นหมึก นี่นะเนี่ยก็จะเห็นเนี่ยน่าจะใช่นะครับเนี่ยอ่ะ นี่ นะครับ สวยๆนะหายาก อ่าอันนี้ก็เอามาทำคลิปให้ดูนะครับนี่นะฮะ ข้างในเนี่ยผมเคยเห็นนะ มีบางท่านนะเขาเปิดออกมาแล้วเขากางคลี่ออกมาโอ้โหยันเต็มเลยคาถาเต็มเลยนะหลวงพ่อเต๋อ่ะท่านจารไว้อ่ะลงยันแล้วก็ม้วนเนี่ยเป็นตะกรุดเนี่ยนะฮะ เรียกว่าเป็นตะกรุดดอกในตำนานเลยนี่ก็ประมาณสักหนึ่งสองสามนิ้วนะสามนิ้วกว่าๆนี่นะฮะเฮ้ยไม่ใช่นี่ แหมหยิบผิดหน่อยอย่าพึ่งเนาะนี่เห็นป่ะหลวงพ่อเต๋นะครับนี่นะฮะนี่คลู่กันเลยนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองนี่เป็นรูปถ่ายจริงนะก็ดูในด้านหลังเห็นไหมครับ มีตาปั๊มนะเนี่ยห้องภาพสุกัญญานครชัยศรีสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไปถ่ายรูปกันที่ที่ที่ห้องภาพนี้นะเป็นห้องภาพใหญ่เลยอยู่ที่นครชัยศรีใกล้ๆกับวัดกลางบางแก้วนะ หลายหลายคนเขาจะไปถ่ายกันที่เนี่ยเกจิอาจารย์เนี่ยดังๆเขาจะไปถ่ายกันที่นี่นี่เห็นป่ะนี่ก็ หลวงปู่บุญนะเห็นป่ะ ก็จะเป็นห้องภาพเดียวกันถ่ายนะครับนี่เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะมีจานนี่นะหลวงปู่บุญท่าน พรรษาท่านจะเยอะกว่าก็จารด้วยสมัยนั้นจารด้วยดินสอนะครับส่วนหลวงพ่อเต๋อันนี้ก็จะมีจารดินสอกับจารด้วยหมึกนะฮะนี่นะครับ อ่า เป็นปากกาเมจิกอะแหละอ่าอย่างเงี้ยน่าจะเป็น เมจิกนะเพราะสองห้าไปแล้วเนี่ยมันก็เริ่มมีใช้กันแล้วล่ะ หมึกเป็นหมึกเป็นหมึกเป็นหมึกนะครับนี่นะฮะอ่าส่วนที่เล่นราคาแพงๆนั้นนะจะไม่มีตาปั๊มแบบนี้นะแต่เป็นจานดินสออันนั้นราคาจะแพง นะครับ เป็นผมเห็นเขาว่าเป็นหลักแสนเลยนะแต่ไม่มีตาปั๊มอย่างนี้นะไม่มีตาปั๊มยืนยันอย่างนี้แต่นี้มีตาปั๊มยืนยันแล้วก็มีจานลายมือของ หลวงพ่อเต๋นะครับอันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้ชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ไอ้ตรงเนี้ยดูมันก็งั้นๆแหละเพราะว่าสองห้าต้นๆนะครับนี่แต่มาดูตรงเนี้ยแหมมัน โคตรคลาสสิกเลยนะนี่นะนี่นะจริงๆนะเนี่ย เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไม่แน่ใจนะว่าเป็นหมึกหรือเปล่า ปึ๊บ เอ้นี่ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นหมึกป่ะเนี่ย เนี่ยรอยหมึกจานเนี่ยเป็นหมึกเขียนนะ เนี่ยเห็นเป็นจุดๆแต่ผมมีอีกอีกชิ้นหนึ่งนะที่เห็นชัดเลยว่าเป็นหมึก อ่ะเดี๋ยวให้ดูก็ได้ ไม่แน่ใจนะครับ มันคล้ายๆนะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกอีกดอกหนึ่งผมมีอีกดอกนึง ดอกนี้เล็กหน่อยรอแป๊บนึงแล้วกันนะ รอแป๊บรอแป๊บ เอาอยู่ในนี้ โอ้ยหา อยู่ไหนล่ะ เอาเจอแล้ว นี่ มาเจอแล้ว เห็นป่ะ อันนี้ก็จะลงรักถักเชือกไว้ เนี่ยละฮะ ก็จะเป็นตะกรุดในตำนานเหมือนกันนี่ก็พกใช้อยู่อ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูเลยนี่ อันนี้ก็ถักเชือกลงรัก นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยรักรักดำนะนี่นี่นี่เห็นป่ะ ก็รักนี่ก็แห้งอะประมาณนี้แหละรักปีประมาณสัก หกสิบปีเอาอ่า ตีก็สองพันห้าร้อยก็ได้อันนี้เป็นกระดาษเนี่ยกระดาษ นะครับอ่านี่ให้ดูเลยเห็นป่ะดูกระดาษเก่าแล้วก็จะเห็นรอยจานหมึกเห็นไหมนี่นะครับ นี่ของหลวงพ่อเต๋นะครับ นี่นะครับ นี่ การลงรักถักเชือกนี่ก็สามารถถนอมอายุของวัสดุนั้นได้นะอันนี้ก็จะมีสภาพดีดีกว่าหน่อยหนึ่งนะดีกว่าก็อาจจะ สองพันห้าร้อย ต้นๆก็ได้นะครับนี่นะฮะ นี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเทียบเลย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 เห็นป่ะ เห็นไหมอันนี้อันนี้ก็จะเก่ากว่าก็อาจจะอยู่ สองพันสี่ร้อย ปลายๆนะครับนี่ก็จะเก่ากว่านะครับ เป็นตะกรุด กระดาษถุงปูนนะครับของ หลวงพ่อเต๋นะฮะ นี่เห็นไหมครับ นี่ แต่เชือกอ่ะเอ้ยลักอ่ะ ลักอ่ะมีความเก่าแน่เห็นป่ะดูการม้วนพับนี่แบบเดียวกันเลยนะเนี่ยการม้วนพับ อ่าเห็นป่ะ นะฮะอันนี้ไม่ใช่ขอบกระดาษนะเขาพับแล้วนะถึงม้วนอ่านี่พับแล้วถึงม้วนนะไม่ใช่ขอบกระดาษนะครับนี่เนี่ยรอยพับแล้วเห็นป่ะ ก็ เหมือนกันเลยนะครับพับแล้วถึงม้วนม้วนนะครับนี่นะฮะ เพียงแต่ว่าต่างต่างอาจจะต่างปีต่างพศกันนะครับแต่เนี้ย ลักเก่านะครับก็อยู่ประมาณนี้นะเนี่ยหกสิบปีแปดสิบปีเจ็ดสิบปี นะฮะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมครับ นะฮะลักนี่มีความเก่าเป็นลักดำนะ ลักไทยๆเลยแหละนี่นะครับ อ่าสองดอกนี่ สวยงามนะ เออนี่ ดอกเล็กกับดอกยาวนะครับ ก็เอามาแบ่งปันให้ชมนะครับ วันนี้ก็ เราพบกันใหม่เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านานๆผมจะทำคลิปทีอย่างเงี้ยอย่างนะฮะก็ ทำแล้วก็จะทำรวดทีเดียวเลย <laughs> อ่าแล้วก็นะลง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 คลิปบ่อยนะนะฮะแต่เดี๋ยวนี้เราทำธุรกิจอย่างอื่นด้วยนะเลยไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็ไม่ได้ทิ้งหรอกเพราะเครื่องรางของขลังอะไรนี้ผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็เก็บ ด้วยอะไรด้วยแต่มีเพื่อนๆบางทีมันมีสมาชิกมี เอฟ ซี มาขอแบ่งปันเราก็อ่ะ เดี๋ยวคุยกันแล้วกันนะได้ก็แบ่งให้นะไม่ได้แล้วก็ขอไว้ก่อนเพราะว่าทำ ทำโค้งทำคลิปไว้ให้คนอื่นได้ศึกษากันไปนะเพราะว่าถ้าแบ่งให้ไปแล้วมันก็ ท่านก็เอาไปใช้ท่านก็เก็บกันเลยนะเก็บเงียบเลยอย่างเงี้ยมันคนอื่นเขาก็ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นนะไม่ได้ศึกษาไปนะเอาเราก็ขอเก็บไว้เป็นวิทยาทานให้คนอื่นนะครับเป็น เป็นกุศลต่อไปให้คนอื่นได้ดูนะครับอ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ